ก็กราบสวัสดีผมด้วยอยู่
I didn't choose to lead.
วันนี้เป็นสวัสดี เฮ้ย
Leadership chose me.
จะมารีวิวของนะ อ่า เริ่มจากตัวแรก
I protect those that need it.
ลูน่า ไลเดน อิกนิส เอ่อ ซูซี่ โซเนีย โอเลออน อโลกทัศยะ จัสตินบีเบอร์ ไอริส แล้วนี่ตัวอะไรไม่รู้ ผมลืมแล้ว เซน โฮเมอร์ เคนตะ ไนลิ ออโท ไล เอ้ย ลีออน ดีมิซี่ ทีวา เอ่อ ดีบี มาโล ชีโร่ สกายเลอร์ โคโน เค บุฟฟ่า ดาชา ลูกูเอตา คูโจตา คาเพล่า อาวาโล สเตฟี่ โนโทล่า โจเซฟ อ่า ซานิ เออ อะไรวะ ลาเฟล เออ เอหนึ่งสองสี่ ฮายาโตะ ลอล่า หมอคง โมโค อาโตริโอ อ่า เชื่อมา เคโรลีน มิเกล พาโลมา ก้า ซาจิโน มิชา แม็กซิม มิกิตา ฟอร์ด เคลลี่ เคลลี่ เอ่อ เอนดู โอลิเวีย สองตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เออ มา นี่ก็คือไอดีผมเอง ที่ปั้นมากับมือ ดูแรงซะก่อน แต้มสี่พันเลยเอง เห็นไหม ต่อไปก็แต่งตัว อัปเดตรีวิวไอดีตัวเองเป็นครั้งที่สองนะครับผม
I didn't choose. Eureka! Time.
นี่ของผู้ชายนะ กระเป๋าครับ กระเป๋าก็ไม่ค่อยมีนะ ส่วนมากผมจะไม่ใส่กระเป๋ามากกว่า เออ แล้วกล่องศพด้วย ล่ม รถ เนี่ย รถมอเตอร์ไซค์มันเยอะมากเลยนะ ผมบอกให้ สงสัยคุณขับมอเตอร์ไซค์บ่อย รถมอเตอร์ไซค์เยอะกว่ารถ รถสปอร์ตอีกนะเนี่ย ดูเอานะครับ โอเคก็ รหัสของผมประมาณนี้นะ แป๊บเดียวจริงๆรหัสเนี้ย